เชิญเราคริสตชนมาร่วมยินดี เชิญมาสดุดีชูเลวันทา รวมกับชาวสวรรค์และเทพเทวา มาสรรเสริญบูชาพระเจ้า เชิญรวมจิตรวมใจร่วมภาวนา ฟังวาจาพระคริสต์ชีวิตของเรา เชิญเสด็จพระเจสถิตบรรเทา และนำเอาไปปฏิบัติตาม
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องวันนี้เราระลึกถึงท่านนักบุญทิโมธีและทีตัสพระสังฆราช พี่น้องเรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปได้ร่วมกันประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควรข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาป ข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ขอ พระมารี พระจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วย ช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์โปรดให้ท่านนักบุญทิโมธีและทีตัสพระสังฆราชปฏิบัติคุณธรรมเยี่ยงอัครสาวกอย่างน่าสรรเสริญ ขอท่านนักบุญทั้งสองช่วยวอนขอแทนข้าพเจ้าทั้งหลายให้ดำเนินชีวิตในโลกนี้อย่างชอบธรรมและศรัทธา จะได้บรรลุถึงบ้านเกิดเมืองนอนแท้จริงในสวรรค์ทางนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
บทอ่านจากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวทิโมธีฉบับที่สอง จากเปาโลอัครสาวกของพระคริสต์เยซูโดยพระประสงค์ของพระเจ้า ตามพระสัญญาที่จะประทานชีวิตให้เรา ในพระคริสต์เยซู ถึงทิโมธีลูกที่รัก ขอพระสถานพระเมตตาและสันติจากพระเจ้าพระบิดาและจากพระคริสต์เยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา สถิตอยู่กับท่านเถิด ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าที่ข้าพเจ้าปฏิบัติรับใช้ ด้วยมโนธรรมบริสุทธิ์เช่นเดียวกับบรรพบุรุษ ข้าพเจ้าจะระลึกถึงท่านอยู่เสมอ ในการอธิษฐานทั้งวันทั้งคืน ข้าพเจ้ายังระลึกถึงน้ำตาของท่าน และปรารถนาที่จะพบท่านเพื่อให้ข้าพเจ้ามีความยินดีเต็มเปี่ยม ข้าพเจ้ายังระลึกถึงความเชื่อที่จริงใจของท่าน เป็นความเชื่อแต่เดิมของโลอิสยายของท่าน และเป็น ความเชื่อของยูนิสมารดาของท่าน และข้าพเจ้ามั่นใจว่าเป็นความเชื่อของท่านด้วย ข้าพเจ้าจึงเตือนความจำของท่าน เพื่อให้พระพรพิเศษของพระเจ้า เป็นไฟที่รุ่งโรจน์ขึ้นอีก ท่านได้รับพระพรนี้โดยการปกมือของข้าพเจ้า พระเจ้าไม่ได้ประทานจิตที่บันดาลความขลาดกลัว แต่ประทานจิตที่บันดาลความเข้มแข็ง ความรักและความควบคุมตนเองแก่เรา ดังนั้นท่านอย่าอายที่จะเป็นพยาน ถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา หรืออายที่ข้าพเจ้าต้องถูกจองจำเพราะพระองค์ แต่จงเข้ามามีส่วนร่วมทนทุกข์ทรมานกับข้าพเจ้า เพื่อข่าวดีโดยพระอานุภาพของพระเจ้า พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดิน ได้เห็นความรอดของ องค์พระเจ้า
จงร้องเพลงบทใหม่ถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด จงร้องเพลงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าจากทั่วแผ่นดิน จงร้องเพลงถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า จงถวายพระพรแด่พระนามของพระองค์เถิด จงประกาศทุกวันว่าพระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดพ้น เชิญเรา
ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดิน ได้เห็นความรอดขององค์พระเจ้า
จงเล่าถึงพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์แก่นานาชาติ จงประกาศกิจการน่าพิศวงของพระองค์แก่บรรดาประชาชาติ เชิญรับ
ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดิน ได้เห็นความรักขององค์พระเจ้า
ครอบครัวประชาชาติทั้งหลาย จงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด จงสรรเสริญพระสิริรุ่งโรจน์และพระอานุภาพของพระองค์ จงสรรเสริญพระสิริรุ่งโรจน์แห่งพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด จงนำของถวายและจงเข้ามาในท้องพระโรงของพระองค์ เชิญรับ
ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดิน ได้เห็นความรักขององค์พระเจ้า
จงกล่าวแก่นานาชาติว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ปกครอง พระองค์ทรงตั้งโลกไว้อย่างมั่นคง จะคลอนแคลนมิได้ พระองค์จะทรงพิพากษาประชาชาติด้วยความยุติธรรม สวรรค์จงยินดี แผ่นดินจงเปรมปรี ทะเลและทุกสิ่งที่อยู่ในทะเล จงส่งเสียงครึกโครมดังฟ้าคะนองเถิด เชิญรับ
ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดิน ได้เห็นความรักขององค์พระเจ้า
เชิญยืน
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
พระองค์ทรงส่งข้าพเจ้าไปประกาศข่าวดีแก่คนยากจน ไปประกาศการปลดปล่อยแก่ผู้ถูกจองจำ
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงแต่งตั้งศิษย์อีกเจ็ดสิบสองคนและทรงส่งเขาล่วงหน้าพระองค์เป็นคู่คู่ ไปทุกตำบลทุกเมืองที่พระองค์จะเสด็จพระองค์ตรัสกับเขาว่า ข้าวที่จะเกี่ยวมีมากแต่คนงานมีน้อยจงวอนขอเจ้าของนาให้ส่งคนงานมาเก็บเกี่ยว ข้าวของพระองค์เถิดจงไปเถิดเราส่งท่านทั้งหลายไปดุจลูกแกะไป ในฝูงสุนัขป่า อย่านำถุงเงิน ย่ามหรือรองเท้าไปด้วย อย่าเสียเวลาทักทายผู้ใดตามทาง เมื่อท่านเข้าบ้านใดจงกล่าวก่อนว่า สันติสุขจงมีแก่บ้านนี้เถิด ถ้าถ้ามีผู้สมควรจะรับสันติสุขอยู่ที่นั่น สันติสุขของท่านจะอยู่กับเขา มิฉะนั้นสันติสุขของท่านจะกลับมาอยู่กับท่านอีก จงพักอาศัยในบ้านนั้นกินและดื่มของที่เขาจะนำมาให้ เพราะว่าคนงานสมควรที่จะได้รับค่าจ้างของตน อย่าเข้าบ้านนี้ออกบ้านโน้น เมื่อท่านเข้าไปในเมืองใดและเขาต้อนรับท่าน จงกินของที่เขาจะนำมาตั้งให้ จงรักษาผู้เจ็บป่วยในเมืองนั้นและบอกเขาว่า พระอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ใกล้ท่านทั้งหลายแล้ว พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเทอญ
เวลาที่พ่อมีโอกาสแบ่งปันในมิสาส่วนใหญ่พ่อก็จะ เลือก เรื่องที่ หมายว่าเวลาที่แบ่งปันแล้วเอาประสบการณ์มาเล่าเนี่ยครับเราก็จะเลือกเรื่องที่เรารู้สึกสะเทือนใจ โดยตัวของเราเองก่อน เมื่อวันอาทิตย์พอเทศเสร็จก็มี คุณป้าท่านหนึ่ง ถือซองมาให้แล้วก็บอกว่าคุณพ่อฝากไปทำบุญให้กับ ซิสเตอร์ที่ประเทศพม่าด้วยเพราะว่าพ่อก็เล่าเรื่องของซิสเตอร์ที่นั่นเพราะว่า ก็ อยู่ในวงงาน นิดหน่อยแล้วเขาก็เล่าว่าตอนนี้เขา ไม่ได้อยู่ที่อารามแล้วเพราะว่าอารามวัด หรือโรงเรียนเนี่ยเป็นสถานที่ที่ถูกโจมตีได้ง่ายเพราะว่าฝ่ายตรงข้าม เนี่ยเขาก็จะจะคาดเดาว่า จุดเหล่านี้จะให้ที่พักเพราะฉะนั้นซิสเตอร์ก็ต้องออกมาจากอารามแล้วก็มาอยู่ในป่ากับเด็กๆนู่นนี่นั่น แล้วก็เวลาที่พ่อทำงานสื่อเหมือนกันเนี่ยพ่อค้นพบตลอดเวลาก็คือว่าคือพ่อไม่มีวัด หมายความว่าไม่ได้รับผิดชอบวัดหรือโรงเรียนเวลาที่เราอยู่โรงเรียนเราก็พบเด็กจบ เราก็มีจำนวนเวลาที่เราเห็นสิ่งต่างๆใช่ไหมครับของพ่อพ่อก็ไม่ได้มีจำนวนนับอะไรแต่เวลาที่เราไป ในหลายๆที่เนี่ย ก็มีคนมาทัก มาให้กำลังใจในสิ่งที่เราทำ พ่อยกตัวอย่างแค่นี้เพื่อบอกว่า เวลาที่เราทำงานของพระเนี่ย เราก็ เราก็ต้องรู้สึกว่าเราทำงานของพระด้วย เพราะว่าอะไรมันแตกต่างจากการทำงานของเราความสำเร็จของเรามันก็อยู่ที่เราแต่ว่าความสำเร็จของพระ น้ำพระทัยของพระเนี่ย มันจึงแปลว่าบางทีก็ไม่สำเร็จ บางทีก็มีความยากลำบาก วันนี้พระเยซูเจ้าก็ส่งสานุศิษย์ออกไปอีก ส่งไปล่วงหน้าส่งไปเพิ่มกำชับเยอะแยะไปหมดเลย ในใจสานุศิษย์คงจะคิดแตกต่างกันไป ถ้าเขาคิดในแบบเขาเป็นคนงานเขาก็ไปทำได้ผลเท่าไหร่เขาก็ภูมิใจ แต่ถ้าเกิดเขานึกว่าเขาเป็นศิษย์ของพระเยซูเขาก็ทำงานเขาก็ทำหน้าที่แต่ได้ผลเท่าไหร่บางทีเราไม่รู้หรอกครับ แต่มันเข้าไปอยู่ในใจของคนมันเข้าไปอยู่ในความรู้สึกนึกคิดมันเข้าไปอยู่ในการเจริญชีวิตของเขาก็เชื่อว่านี่คือเรื่องราวของการเป็นสานุศิษย์ของ พระเยซู แล้วพ่อเชื่อว่าแต่ละคนก็ต้องใช้เวลา คนที่พระเยซูเจ้าส่งไป อาจจะทำตามเงื่อนไขกฎข้อบังคับอยู่เป็นคู่นู่นนี่นั่น checklist ทำทุกสิ่งทุกอย่างแต่ที่สุดเขาจะค่อยๆพบว่า เอ๊ะมันมีเรื่องบางเรื่องที่มัน มันคาดเดาไม่ได้ แต่มันกลับทำให้เรารู้สึกมั่นใจในสิ่งที่เราก้าวเดินในทุกๆวันมีเรื่องบางเรื่องที่เราอาจจะรู้สึกว่า โอ้มันล้มเหลวจังเลยมันไม่เห็นจะมีอะไรเลยเนี่ยมันคิดยังไงมันก็รู้สึกว่าถ้าเปรียบเทียบมาตรฐานทั่วไปมันไม่เห็นผลขาดทุนด้วยซ้ำไปแต่ถ้าเรา มั่นคงชัดเจน สม่ำเสมอว่า ก็เราทำเพื่อพระ ผลงานที่มันเกิดขึ้นมันจึงไม่ใช่เรื่องของเราแต่มันจึงเป็นการเสริมความรักของพระแล้วก็สิ่งที่พระเยซูเจ้าบอกให้ทุกคน ที่พระองค์ทรงส่งไป ไปบอกเขาว่า พระอาณาจักรของพระเจ้า อยู่ใกล้ท่านแล้ว เราจะทำยังไงให้อาณาจักรของพระเจ้าอยู่ใกล้ ปวงประชาสัตบุรุษของเราคนที่พบเห็นเราพูดคุยกับเราหรือมองเข้ามาในชีวิตของเราแล้วรู้สึกว่า นี่คือเรื่องราวของความเชื่อในแบบของเรานี่คืออาณาจักรแห่งความรักนี่คือเรื่องราวที่มันพ้นไปอีก กว่าจำนวนนับใดๆกว่าความสำเร็จที่ถูกประเมินทางเอกสารวิชาการแต่มันถูกประเมินด้วยชีวิตที่เขาศรัทธาขึ้นมั่นคงขึ้นก้าวหน้าขึ้นแล้วก็พบว่า ทุกๆวัน ก็ยังสามารถ ฝากไว้ในความรักของพระได้ ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้าพระองค์โปรดให้ท่านนักบุญทิโมธีและทีตัสพระสังฆราชปฏิบัติคุณธรรมเยี่ยงอัครสาวกอย่างน่าสรรเสริญ ขอท่านนักบุญทั้งสองช่วยวอนขอแทนข้าพเจ้าทั้งหลายให้ดำเนินชีวิตในโลกนี้อย่างชอบธรรมและศรัทธาจะได้บรรลุถึงบ้านเกิดเมืองนอนแท้จริงในสวรรค์ด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาล เพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นเดชะพระบารมีพระคริสต์เจ้าพระองค์ทรงแต่งตั้งบรรดาอัครสาวกเป็นรากฐานให้พระศาสนาจักรตั้งมั่นเป็นเครื่องหมายแสดงความศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ในโลกนี้จะได้สอนมนุษย์ให้รู้จักความจริงอันเป็นหนทางนำไปสู่สวรรค์ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระพเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการโปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโดยซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมาชีพของพระคริสต์เจ้าขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระฤทธิ์ของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้า และบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญยราศีนิโคลัสและบุญยราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์
อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายพ้นภยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอสันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้พลีพระชนเพื่อลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวแล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสต์เจ้า
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์โปรดให้ท่านนักบุญทิโมธีและทีตัสพระสังฆราชปฏิบัติคุณธรรมเยี่ยงอัครสาวกอย่างน่าสรรเสริญ ขอท่านนักบุญทั้งสองช่วยวอนขอแทนข้าพเจ้าทั้งหลายให้ดำเนินชีวิตในโลกนี้อย่างชอบธรรมและศรัทธาจะได้บรรลุถึงบ้านเกิดเมืองนอนแท้จริงในสวรรค์ด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีมิสาจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสต์เจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หน้าสองร้อยหกสิบเอ็ด สองหกหนึ่ง เราส่งท่านไปเหมือนดังชุมพา ทำกลางฝูงสุนัขป่าที่มุ่งทำลายพระชีวา จงรอบคอบดังงูที่รู้ระวัง แต่จงไร้ความชิงชังดังพิลาบใจซื่อแสนงาม เราส่งท่านไปสอนชาวประชา ให้มารู้จักพระนาม